ฉากนี้ครับ พบศิลปิน
ตัวน้อยๆน่ารักในทีมงานครับ น้องบูมพิมพ์ชนก รับบทบาทเป็นใครติดตามรับชมครับน้องบูมพิมพ์ชนก พร้อมด้วยดาวตลกอรยาลูกพ่อขุน
ขอส่งสำเนียง เสียงนุ่มๆ ชื่อน้องบูมพิมพ์ชนก กราบเท้าวันทาสาทก อย่าให้ต้องตกต้อยต่ำพ่อหนูตายไปตั้งแต่ อายุหนูแค่ขวบครึ่ง พ่อสุขหรือทุกข์ ลูกคิดถึง เลยขาดที่พึ่งเพียงพำตั้งแต่พ่อตายใจตอมตม แม่ลูกเลยก้ม รับกรรม
ขอบคุณแม่แป้งพ่อตามน้องปลาขาวนะครับ ติดแบงค์ให้กับน้องบูม100 บาทขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
จะร้องท่อนไหนเนี่ย
เดี๋ยวร้องมึงให้กูลำก่อนได้ไหมล่ะ
เขาได้รางวัลอะไรไม่รู้นะรอก่อน
มึงเชื่อไหมเมื่อวานเนี่ยนั่งตีชิงเนี่ยกูลำไม่สวยเลยนะเนี่ย
ขอบคุณแม่แป้งพ่อตามน้องปลาขาวนะครับ
ครับผม
ใครได้รางวัล อันนี้แมวใคร เห็นไหมดวงเริ่มดีปีนี้กูเริ่มมีแมวมองแล้ว ออกมาให้แม่เล่นมุกซะอย่างนั้นนะลูกเข้าไปลูกโชกุน อย่าดื้อนะลูกนะ
เดี๋ยวแมวหายไลฟ์สดร้องไห้อีกชิบหาย
เอาไหนใครจะให้รางวัลใคร
ไม่รู้เห็นเขาบอกใครจะให้รางวัล
แหมแซวกูไอ้สัตว์
เน่มาอะไร
แม่แป้ง
มาแป้งให้
โอ้ขอบคุณแม่แป้งนะคะที่ให้น้องบูมนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณแม่แป้งนะคะที่ไม่ให้อรยากับโด่งนะคะ
ยังเขาใจเย็น
สกอนไหมเราอะ
เอาสิเอาสิร้อง
อ่ะจัดไปลูกต้องของแม่ อีดอก
อะไรเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ตีสะเทือนโควิดเลยไอ้สัตว์
มึงยังไงเนี่ย เขาให้ออกมาเล่นลิเกเนี่ยออกมาปุ๊บมาถึงมาด่าคนดูให้ร้องไม่ร้อง
ที่หายตีซะวัคซีนหายกระจายไปเลย
ฉีดมาแล้วไง
กูฉีดแล้ว
ใครฉีดให้อ่ะ
ผัวกู อะไรมึงอะไร
มึงจะด่าทำไมแล้วมึงก็ร้องไปตี
ก็ร้องไง
เอาร้องให้เขาฟัง
เอาต้องลูกแม่
นานๆจะได้เล่นลิเก
อีดอก
เดี๋ยว มันด่าเนี่ยมึงจะรับทำไมเนี่ย เดี๋ยว หนูเขาทะเลาะกันลูก
อุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่มะลิมากๆนะคะ
ขอบคุณแม่มะลิครับ
แฟนคลับอรยา
ไม่น่าเชื่อร้องแค่อีดอกก็ได้มาลัยดูที่ไหน
แม่เขาชอบตรงอีดอกนี่แหละ
ต่อ
มึงอะไร
มึงด่า
มึงสร้างปัญหาอะไรให้ไฟเซอร์
โอ้โห แหมอีโคโรนา อี
แล้วมึงว่ายังไงฮะอีแอสตราเซเนกา
นั่นแน่
ไง
มึงเนี่ย
มา
มึงด่าทำไมแค่ไม่ได้พวงมาลัยก็ไม่ต้องด่าก็ร้องไปเล่นไปตามเรื่องเดี๋ยวเขาชอบเขาก็ให้เองก็ด่าเมื่อกี้นี่อีดอกอีดอกเนี่ย
ใครด่า แม่มึงนี่เนาะจริงๆว่ะก็กูร้องกลอนนะเนี่ย
ก่อนอะไรมาบอกอีดอกอีดอก
ชื่อกูเนี่ย
ฮะ ชื่ออะไรนะ
อีดอก นอสอทองดอก
อ๋อชื่อทองดอก
มึงฟังให้มันจบก่อนสิ
เขาก็เรียกว่าอีดอก
เออ
ชื่อทองดอก
ก็ไปไหนมาไหนเขาอีดอกเอ้ยมึงไปไหนเล่าเนี่ย
ชื่อมึง
เอามาเปลี่ยนขึ้นต้นใหม่งั้นน่ะ
เปลี่ยนเลย
รำคาญว่ะ ฉันชื่ออีดอกบอกว่าไม่ได้ด่า
ส่วนฉันชื่อว่า ไอ้ดิ่ง
ฉันมีความสุขอะ ทุกสิ่งอะ
แต่ขาดที่พึ่งพิงแม่พ่อ
ถึงจนก็สุขใจ สบายจริงๆอะ
ทั้งดอดอกดอดิ่งสองดอ เฮ้
มึงเคลียร์ก่อนนะ มึงเคลียร์ก่อนเลย
เรียอะไร
อะไรของมึงสองดอก
อ้าว ก็เนี่ยมึงชื่อดอกก็หนึ่งดอดอเด็ก นี่ก็อีกหนึ่งชื่อดิ่งก็อีกหนึ่งดอเป็นสองดอ
อ๋อสองดอมึงอย่าลืมนะเราไม่ได้มากันแค่สองดอนะ
นี่อะไร
อีดอก
นี่พี่โบให้
แหม ไม่น้อยหน้าเลยนะมึงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไม่ต้องกล่าว มึงเป็นนางสนมพอ ไม่ต้องพูดเหี้ยอะไรทั้งนั้น
โอ้โหมึงก็กระเด็กก็ไม่ละเว้นนะ
ไม่ได้แล้วพักนี้กูช็อตเงิน
เออ
อีนี้อีกระแดะ
ชื่อกระแดะอ๋องั้นก็เป็นสามดอ
สามดอ
แล้วมาทำไมแต่เช้าเนี่ยคนจะหลับจะนอน
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องมึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องคุย วันนี้กูกับอีแดะนัดกันแล้ว ตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไร
แกนะเป็นพี่คนโตนะพี่ไอ้ดิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่พ่อแม่จะตายเป็นไงละล่ำละลักไอ้ดิ่งเอ้ยมึงนะมีน้องสองคนนะอีทองดอกกับอีกระแดะมึงต้องรักน้องพ่อแม่ตายมึงต้องเป็นพ่อเป็นแม่
พ่อชื่อไอ้มณีแดง ตายไปแล้ว นะ
เป็นไรตายวะน่ะ
โอ้โหเมียแม่แทงแอบไปมีเด็กไงพอไอ้มณีแดงเนี่ยแม่ก็แทงตายไปเลย
มีเมียน้อย
มีเมียน้อย
โถพ่อคุณน่าสงสาร
นั่นแหละเนี่ยอีกดอหนึ่งอีกดอหนึ่ง
ดอแดงอีกดอนึง
ดอแดงเนี่ย
พ่อแดงสั่งว่าไงก่อนจะตายไอ้ดิ่งเอ้ยนะพ่อแม่ไม่มีใครแล้วนะมีแต่มึงนะที่จะอยู่เป็นเสาหลักให้น้องมึงจะต้องเลี้ยงน้องและทุกวันนี้เป็นไง
พ่อแดงจะ เป็นไง
อ้าวอาชีพบ้านเรามรดกตกทอดมาจากโคตรพ่อโคตรแม่
โอ้โห
ขายขนมจีน
ก็ใช่ไง
ทุกวันนี้มึงให้กูกับอีกระแดะเนี่ยออกไปขายขนมจีนมึงทำอะไร
ก็กูคอยดูแลบ้านช่อง เกิดมีโจรมีขโมยขึ้นบ้านจะทำไงกูคอยดูแลบ้าน
ทุกวันนี้มึงตื่นกี่โมง
ก็แล้วแต่นอนดึกก็ตื่นสาย ทำไมอ่ะ
แหมมึงนี่มันจริงๆเลยวันนี้กูไม่ยอมเป็นไงเป็นการมึงต้องออกไปขายขนมจีน
โอ้ยไม่เอาแล้วขายไม่เป็น
น่ะมึงดูมันอีแดะมันไม่ไปเนี่ย เห็นไหมกูบอกแล้วเนี่ยมึงก็ใช้มันมั่งสิเนี่ยมึงไม่พูดมึงเลยอะ
นี่ไงแอบกินขนมจีนนะนั่นไงข้าวกระดูกหมูแล้วแอบกินขนมจีน
ฟันมันเหยิน
นึกว่ามันแอบกินขนมจีน
พูดบางทีลูกพูดทำไมอ่ะมึงทำไมไม่ไปอ่ะมึงเป็นพี่มึงต้องไปเราต้องตอแหลให้ได้ครึ่งแม่เราสิลูก
ลูกใครเนี่ย
ลูกอีไก่เกษลา เกอกู
อันนี้ชมกันเนี่ย
ชมมาที่
อ๋อชมเอาให้ได้สักครึ่งของแม่ลูก
เอาสิลูก ด่ามันลูกด่ามันด่ามันเลย
กูไม่ไปขายของมึงจะทำไมวะ
ทำไมไม่ไปขายของมึงก็ไม่ทำอะไรเลยวันๆเนี่ย
กูขี้เกียจอ่ะ ขายยังไงกูขายไม่เป็นนะขายยังไง
เดี๋ยวกูสอน
สอนได้เหรอสอนได้เหรอ
เห็นไหม
สอนได้
ยังไงทำให้ดูสิ
มึงเอามานี่พวงมาลัยมึงไปเอากระจาดมา มึงต้องอีกระเดะเนี่ยกูจะบอกให้นะทุกวันนี้เวลาก่อนนอนมึงต้องกราบตีนอีเดะนะ
ทำไม
มันเนี่ยตัวขายของเลยเหอะ
เหรอเนี่ยนะ
มันเนี่ยตัวขาย
ขายของ
ขายหน้า อ่ะสอน
ยังไง
ขนมจีนแม่เอ๋ย
เดี๋ยว ต้องอย่างนี้ด้วยไงทำไม่เป็น
มึงรู้ไหมเนี่ยคาถานี่เนี่ยเป็นคาถาแม่เรานะ
เหรอ
คาถาพี่สั่งแม่นะ
คือเวลาขายต้องมีไอ้อย่างนี้ด้วย
มึง อ่ะสมมตินะมึงไปเดินขายใช่ไหมมึงไปยืน
นะ
ขนมจีน ขนมจีน
เออ
ขนมจีนเว้ย
เออ
กินขนมจีนไหมใครจะซื้อมึง
โอ้
เออ
ก็เลยต้องมีลีลาแบบนี้
มันไร้อารมณ์
เลย
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ปลุกอารมณ์
ยังไงยังไง
อ่ะอีแดะอ่ะอีแดะ
ขนมจีนแม่เอ๋
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีอารมณ์แล้วเริ่มมีอารมณ์แล้ว
ย ละลอ
เริ่มมีอารมณ์แล้วเริ่มมีอารมณ์แล้ว
น จ้า แค่นี้ทำได้ไหม
เห็นไหม
อย่างนี้เหรอ
อ่ะ
กูไม่เอาทำไม่เป็น
มึงลองร่อนก่อนมึงลองร่อน
มึงไปขายไม่เอาไม่เคยไปลงมาร่อนมาดงมาเด้งอะไรไม่เอา
คนเราเนี่ยนะมันไม่มีอะไรเป็นมาตั้งแต่ในท้องแล้วมันก็ต้องมาฝึกมาหัดทั้งนั้นแหละดิเงยมึงเป็นพี่มึงเป็นผู้นำมึงต้องทำ
น่าเบื่อว่าพวกมึงสองคนเนี่ยโอ้โหต้องร่อนตรงเนี้ย
มึงไม่เคยร่อนมึงก็ต้องร่อนเนี่ยมึงต้องหัดเนี่ย
ไม่สบายอะที่
มึงเป็นอะไร
เป็นโรคบั้นเด้าอักเสบ
สันจะเป็นเนาะ
ขนมจีนแม่เอ้ยไงนะ อยากจะด้วยไม่อยากจะทำเลย
มึงพยายามมึงพยายาม
พยายามเลยนะนี่ไม่เคยทำเลยเนี่ยขนมจีนแม่เอ๋ย ขนมจีนมาแล้วจ้า แม่จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอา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 
อะไรมึงเนี่ย
โดง
เอา
โดง
เอา
อะไรวะเนี่ย
ติดแอกติดไถมึงจะห้ามทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
อะไร
โดง โดง
มึงนี่อดอยากได้ไม่เจอนานอดอยากเนี่ย
โดงเจ๊ขอ
ขออะไรล่ะ
แล้วแต่โดงจะให้
โอ้กูให้ไม่ได้แล้วไปไกล
โดงไม่ให้เหรอ
ไม่ให้ครับ
แดง
กูเป็นโรคกระเด้าอักเสบนู่นเป็นโรคบั้นเด้าอ่อนแรง
มีเมียสองคนไงบันเดาอ่อนแรง สาธุขอให้ผัวกูเป็นบันเดาอ่อนแรงมึง
อยากให้มีสองคนบ้างนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็แหม
แค่นี้เหรอ
อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
แค่นี้แล้วมันต้องพูดอะไรไหม
เขาต้องมีอารัมภบทเนี่ยมึงฟังอีแดะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อีแดะ ขนมจีน
ขนมจีนแม่วันลา น้ำยาพระอภัยถั่วงอกเสาวคนพริกป่นหัตตชัยแมงลักหักมาใหม่ๆใครจะลองลิ้มรสถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไร
ฮะ ชะ ชะ อ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ขนมจีนแม่เอ๋
แน่
ย ร้อนๆจ้า
แน่
สุดยอด
เห็นไหม เวลาขนมจีนแม่เอ๋ยนี่มันต้องคว้านกลับนะ
เอาละ
ขนมจีนแม่เอ๋
โอ้โห
ย
มีหมุนไปแล้วต้องมีหมุนกลับด้วย
ร้อนร้อน จ้า
จากเย็นเหลือเกิน ขนมจีนแม่เอ๋ยละร้อน จ้า โอ้เฮีย เอวจะเสีย
อ่ะ
ขนมจีนแม่วันลาน้ำยาพระอภัยถั่วงอกเสาวคนพริกป่นปนขี้ไก่
เฮ้ยพี่ปอนหาตาใช้ไอ้โง่ ไอ้ควาย
โอ้โหที่เผยนี่ด่ากูมีเขาเชียว
ว่าจริงๆไหมมึงอะ
อย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ยากเย็นฟังนะ
ยังไง
พี่ไอ้ดิ่ง
ยังไง
การขายแต่ละครั้งมันต้องมีการลงทุน
ลงทุนเท่าไหร่
1,500
นี่ลงทุน1,500
มึงต้องขายวันนี้เลยนะเบ็ดเสร็จเลยนะเอาแบบไม่ขาดทุน net net set set เลยนะ มึงต้องขายให้ได้250ถ้าไม่ได้250มึงกลับมาหัวแตกนะ
โอ้โหมันจะค้ากำไรเกินควร
เฮ้ยคนเรานะเว้ยถ้ามึงไม่ค้ากำไรแบบนี้มึงจะรวยได้ยังไง
โอ้คุ้มครองผู้บริโภคเขาจะมาจับเอานะ
เดี๋ยวจะตบปากเลย มึงจะพูดดังทำไมเนี่ย
เลย
มึงรู้ไหมทุกวันนี้มึงมีกินอย่างเงี้ยเพราะกูเนี่ยค้ากำไรเกินควร
ลงทุนเท่าไหร่
1,500
ขายเท่าไหร่
250
รวยตายโหงซะมั่งดูแล้วเนี่ย
มึงเอาตังกลับมาไม่ไหวบอกกูเดี๋ยวกูไปช่วยแบก
ได้
จำไว้นะ ขายไม่หมดกลับมาโดนตีหัว
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ไปแบกเข้าบ้าน
หมดอยู่แล้ว ขนมจีนแม่เอ้ยร้อนๆจ้าขนมจีนแม่เอ้ยขนมจีน